เคครับ สวัสดีครับชมด้วยครับ ผมชื่อรายการชื่อเอ็กเกรดครับ ชื่อ channel ก็ได้โอเค โอเคครับ วันนี้ผมจะมาดูคลิปกันนี่ก็อันเนี้ย มีคนบอกว่าขนมปักเก็ตอะจะมีจริงเปล่าครับ เนี่ยคอมเมนต์มา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงช่วยเหี้ย
อ๋อเรื่องนี้ใช่ไหม
กองทัพพิซซ่าไอ้เหี้ย
ไม่กวาพิซซ่ากวาพิซซ่า
ไอFT นั่นนะไอ FT บนหัวสุดอะนั่นแหละคือ original ของรถถังตัวนี้เว้ยมันเป็นรถถังจากแดนขนมปังบักเก็ตของจริงนั่นน่ะไอ้ข้างหน้านั่นน่ะ นั่นน่ะ
คนตีนด้วย ไปช่องล็อกคนตีนที่ไหน ไอ้คนตีนว่ะโอ้โห